สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะแก้วมีคลิปมาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนได้ชมทุกคนคงเห็นชื่อคลิปแล้วแหละ และตอนนี้นะคะเราไม่ได้อยู่ที่ห้องของตัวเอง เรามาพักผ่อนนะคะ แต่แก้วอยากจะให้ทุกคนดูวิวณตอนนี้คือแบบ oh my god คือมันเป็นแบบนี้นั่นเอง คือมันสวยมากทุกคนทุกคนดู อันนี้คือพัทยานะคะ โอ้ยนี่ค่ะทุกคนทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ และถ้าใครนะคะอยากดูเปิดกระเป๋านะคะ มีของพี่แอมมี่กิติยา พี่เขาน่าจะอยู่แถวๆนี้ นะคะ ก็ไปดูกัน มาดูกันดีกว่าว่าทริปนี้เราพกอะไรมาบ้างนะคะ จริงๆแล้วจะบอกว่ามันเยอะ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะมาถ่ายคลิปเยอะ ก็ขนมาแบบไม่ได้แบบจัดอะไรล่วงหน้าแบบหนักมาก แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า หยิบอะไรได้พูดนะคะ อย่างแรกนะคะที่มีอยู่ในกระเป๋านี่ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นของพี่ออน Baby For Let Me ซึ่งช่วงนี้ใช้อันนี้บ่อยมากนะคะ ก็เลยพกมา คือแก้วแบบแก้วแอบขนที่พกในกระเป๋าสะพายนะคะ กระเป๋าสะพายเราเคยเปิดแล้วเราเอาใบเก่ามานะคะ นี่อันนี้เป็นเมเลสกานะคะ เมเลสกาแบบใช้จนเยิน แก้วเป็นแบบชอบใช้เอามาแบบซับหน้าเฉยๆ ระหว่างวันเนี้ยใช้เมเลสกานะคะ คิ้วช่วงนี้นะคะจะมาเป็นเซตนะคะ นี่กับอันนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Seventeen นะคะ Seventeen Bold Dash Bold Kit อะไรสักอย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบเนี้ย สามอัน เราจะใช้สีนี้เขียนนะคะเนี่ยลุคนี้ แล้วมันก็จะเข้มหน่อย Heavy Rotation สีเบอร์สี่แปรงที่พกมาเยอะมากนะคะ จะเป็นของ Real Technique จะส่วนใหญ่ นี่ ห้าอันเป็น Real Technique นะคะ อันนี้แก้วชอบเอามาลงไฮไลท์ แล้วก็ปัดแป้ง ปัดแก้ม แล้วก็ลงพวกตา ก็จะมีของโซยว่ามาสามอัน นี่โซยว่าสกินแคร์มีแค่สองอันเท่านั้นอะพกอันนี้มาอีตูดี้มอยฟูนะคะ กับกันแดด มิซูมิตัวนี้คือพูดบ่อยมาก อันนี้เป็นรุ่นแบบถึกทนนะคะ กันแดดได้ดีจริงๆ แก้วเอาไปลองในภูเก็ตแล้วแก้วรู้สึกว่า ใช่ตาปลอมนะคะ ขนตาปลอมเลือกของอันนี้มานี่ อันนี้ก็ติดแต่ว่าตัดครึ่งแล้วก็ติดปลายๆนะคะ ของ Nessie Choice นะคะ เบอร์ เอ็ม เอ็ม สามสิบ เป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วแก้วก็ตัดครึ่งแล้วก็มาแบ่งๆกัน blush on มีสองอันนะคะ ก็จะมีของ Sephora ที่แบบเราพูดไปว่าเรา love มากๆนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของ Tarte นะคะ Tarte ที่เพิ่งได้มาสี Explode ไม่รู้สีแบบเนี้ย ก็คือผสมผสมกันก็จะได้แบบประมาณนี้แหละ ในลุคที่หน้าเนี่ยแหละ palette ตามาอันเดียวเลย Wet n Wild นะคะ สีแบบเขียวๆแบบอย่างเงี้ยแก้วก็ใช้พวกสีโทนนี้คือมันก็สามารถใช้ได้ทั้งสองอันนะคะรองพื้นรองพื้นมากันแบบสองอัน อันนี้คือใช้บ่อย Sephora cushion ชอบมาก อินมาก ถ้าหมดน่าจะซื้อเองนะคะ ใช้ดีเนี่ยคือลุคเนี้ยคือสีมันก็แบบเข้ากับผิวเราทาคอด้วยนะ ใช้สีเบอร์สีครีมนะคะเคยพูดบ่อยมาก แล้วก็ตัวนี้เอามาเผื่อไว้แต่ยังไม่ได้ใช้เลย อันนี้ Pro Skin นะคะของ Gino McKay ก็ใช้สีเบอร์ ยี่สิบ Warm Natural นะคะ ไม่ใช่ Warm Vanilla ที่ดัดขนตาของ Beauty Buffet นะคะ แล้วก็มัสคาร่าจะมีของ Seventeen นี่ Seventeen ก็ดี แล้วก็ L'Oreal นะคะ Mid Manga สองอัน ก็มีกรรไกรนะคะ กรรไกรตัดขนตา Contact Lens Contact Lens เอารุ่นของ Kitty Kawaii มา สามอัน สีที่เหลือคือสี grey แต่สีที่ใส่นี่เป็นสีชมพู pink pink นัวนัวนะคะจำสีไม่ได้แล้วนะคะ ไฮไลท์ฉ่ำวาวของเรายังคงเป็น Becca อยู่นะจ๊ะ ก็ในเมื่อมีแล้วก็ใช้ให้มันคุ้มนะคะ คุ้มราคา มันนะคะ ลิปมัน อ่าพกของ อี แอล เอส อี แอล เอส มานะคะ ก็คือลิปไข่ แต่แก้วว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ อืม ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยชอบอันนี้มากกว่า อันนี้เป็นของ อ่ามอ มั้งมีขายที่เว็บ Sephora นะคะ ดูใช้จนแบบเป็นอย่างเงี้ย ก็ใช้โอเค คือแก้วมีลิปมันเยอะมาก จะถามว่าอันไหนดีที่สุดตอบไม่ได้เลยดิ้งเซซานเซซันเน่ อืม ตัวนี้ใช้ดีใช้ดี แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอินละ แต่ก่อนหน้านี้คือแบบใช้บ่อยพูดบ่อยมาก ทุกคนคงฟังจนแบบเบื่อแล้ว หยอดตา ซื้อร้านหมออ่ะ เก้าสิบบาท เอออายไลเนอร์เป็นของ Maybelline นะคะ เยินมากเก่ามากจริง Maybelline อ่า Hyper Sharp Liner สีทอง กาวติดขนตานะคะ ดีแล้วก็เลิศประเสริฐสีนะคะ นั่งวินมอเตอร์ไซค์กระพือกระพือกระพือไม่หลุดนะคะ หกสิบบาทเท่านั้นไดโซ แก้วซื้อมา สามสิบ บาท แก้วยังใช้ไม่หมดเลยนะ ซื้อมาเยอะมากๆ ถ้าใครที่ติดตาม ใครที่ เดินห้างอะ The Perfume House อะมันจะเป็นแบบตามห้างอะที่เขาแบบว่าเอาลองดมไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแก้วชอบกลิ่นดีมนะ คือใช้ดี อันนี้คือหมดไปแล้วอันหนึ่งแล้วก็ซื้อมาใหม่ สองร้อยห้าสิบ บาทถูกๆ แต่ว่ากลิ่นหอม แต่แก้วฉีดน้ำหอมแบบอย่างกับอาบเลยอะทุกคน ก็เลยแบบ ก็เลยหมดไวนะกลิ่นหอมมาก แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ คือเมื่อคืนนี้เอ้ยไม่ใช่เมื่อคืน ไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อวานนี้คือใช้ใช่ไหมก็แบบแต่งหน้าไปตรงเนี้ยแบบแต่งๆไปแล้วก็ฉีดไปฉีดไปทีนี้พี่แอมทักว่าอ่อมแก แกใช้น้ำหอมอะไรอะเออใช่เบอร์เบอรี่ไหม เจ๊ก็แบบ เบอร์เบอรี่สองร้อยห้าสิบอะไรอย่างงี้ก็บอกว่าไม่ใช่ใช้อันเนี้ยเออเขาก็ทักมาเนาะแต่แต่ส่วนตัวแล้วแก้วไม่ใช่เซียนด้านนี้ก็ต้องขอโทษด้วยคือแบบอะไรหอมก็ใช้อ่ะโอเคไหมอะไรที่แบบถูกหรือแพงหรืออะไรเงี้ยใช้ได้หมดเออแต่ส่วนตัวชอบแบบถูกๆเพราะว่าถามว่าแบบ ซี ซี เคยใช้ไหมเคยแต่แก้วรู้สึกว่ามันหอมไม่นานอะหอมแบบแป๊บเดียวไม่รู้ว่าแพงขึ้นมาหน่อยหรือราคาพอๆกันไหมแต่มันอยู่ตามห้างนะมันหอมนะแล้วมันก็ถามว่าติดทนแบบทั้งวันเหมือนแบบของแพงๆไหมไม่นะแต่คือเราก็ให้อารมณ์แบบฉีดไปแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายอะแต่ถ้าแพงๆเราก็จะฉีดแบบปิ๊กปิ๊กแค่นี้พออะไรเงี้ยเข้าใจละแก้วก็เลยชอบใช้น้ำหอมแบบอย่างเงี้ย อืมอันนี้ใช้ดีนะต่อมานะคะมาที่ลิปสติกนะคะลิปสติกที่ทาก่อนหลายคนต้องแบบเฮ้ยสีลิปสติกสีอะไรอะแก้ว ทืดๆอันนี้เป็นของ The Same The Sam The Sham The Champagne อะไรสักอย่างนะคือมีคนบอกแก้วแล้วแหละแล้วแก้วก็จำได้ว่ามันเรียกว่าอะไรอยู่พักหนึ่งแล้วก็ลืมเพราะว่าไม่ได้ใช้แบรนด์นี้นานเออเป็นลิปของเขาอ่ะเนี่ยสีเบอร์สี่จำได้แม่นเลยนะคะ พอซื้อมาเอง ซื้อมาจากเว็บคอนวีนะคะเป็นสีนูดนูด ส้มๆนัวๆสีสวยที่เหลือนะคะก็จะมีของ Cathy Doll เกอิชาสี แดงมากๆสีเบอร์สามแล้วก็จะมีของ เอ็น วาย เอ็กซ์ Lip Gloss นะคะอ๋อ Butter Gloss นะคะสีเบอร์ สีเบอร์ บี แอล จี สิบสองนะคะ Cherry Pie แล้วก็ Sephora พังไปแล้วจะบอกว่าบางอย่างก็แพ็กเกจดี <laughs> บางอย่างก็แพ็กเกจเป็นแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนใช้นะคะ Sephora สีที่แบบสะพรึงสีแดงอ่ะ lip satin อ่ะสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะสีสวยมากแต่ว่าแก้วเปิดไม่ออกแล้วตอนตัวเดิมเลย Maybelline Matte เจ็ด แล้วก็จะมี Seven Soft Matte Cream ซึ่งเราไม่รู้อยู่ดีว่าเบอร์มันเบอร์อะไร สีส้มๆนัวๆเหมือนกันนะคะ หมดแล้ว เยอะมากขออนุญาตเก็บก่อนนี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่เราเอามาเปิดให้ทุกคนได้ชมกันนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอเปิดกระเป๋าตั้งแต่รุ่นแรกๆจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะแก้วก็พยายามทำไม่ขาดไม่หายไปนะคะแต่ว่าอาจจะมีช่วงไหนที่แบบแก้วหายไปบ้างขาดไปบ้างเพราะว่าแก้วยุ่งนะคะคือก็ทำอย่างอื่นด้วยก็จะพยายามแบบว่าไม่หายไปนานๆแล้วกันนะทุกคนก็อย่าลืมกันนะคะถ้าชอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยสนับสนุนอุดหนุนเจ้ด้วยนะคะเจ้จะได้มีแรงทำต่อๆไปนะคะอันนี้คือการอ้อนนะคะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเป็นกำลังกดไลค์นะคะอุ้ยพูดไม่ชัดคือส่วนตัวแล้วไม่ใช่ดัดฟันแล้วพูดไม่ชัดนะคะแก้วเป็นคนที่พูดไม่ชัดมานานแล้วนะคะคือแบบก็ พยายามอยู่แต่ถ้าเราแบบว่าไปแบบเอ่อพยายามจะชัดทุกคำอย่างเงี้ยคือฝึกไม่ได้แบบละเลยที่แบบใครบอกว่าเฮ้ยพูดรอเรือรอลิงไม่ชัดนะคะพูดรอเรือลอลิงไม่ชัดนะคะพยายามปรับแต่ถ้าเรามาโฟกัสตรงเนี้ยมากเกินไปอ่ะแล้วแบบ เราจะแบบเป็นการแบบ มันจะแข็งไม่ธรรมชาติใช่ไหมทุกคนก็จะแบบเฮ้ยไม่ชอบอ่ะโอเคนะแต่ก็ฟังนะคะทุกคำติชมเลยถ้าอันไหนที่ติเพื่อก่อนี่เราฟังอย่างมากเลยแต่ถ้าอันไหนที่แบบเห็นหน้าเราแล้วเกลียดอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะอันนี้ต้องปรับทัศนคติกันใหม่นะจ๊ะโอเควันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้เฮ้ยพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้นิดหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้สายตาเจ้แบบอยู่กับวิวด้านหน้าคือมันแบบ <gasps> สวยจังเลยโอเควันนี้ขอตัวลากันไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ